สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กับผมนาย Sedthavuth Chattra ม ห้าทับเจ็ดเลขที่หนึ่งนะครับ วันนี้ต้นปาล์มนั้นจะมาตอบคำถามหน่วยที่ห้าของวิชาสุขศึกษานั่นเองครับ เป็นคำถามพัฒนากระบวนการคิดนั่นเองฮะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ข้อที่หนึ่งเขาถามว่าการครอบครองการใช้และการจำหน่ายสารเสพติดมีผลกระทบต่อตัวเองและครอบครัวเศรษฐกิจและสังคมยังไงนะครับ กระผมส่วนตัวคิดว่านะครับ ต่อตนเองทำให้ตัวเองเริ่มติดไปเรื่อยๆ และใช้จ่ายโดยไม่มีที่สิ้นสุด ก็เหมือนอย่างเช่นพี่ชายผมนี่แหละครับ ที่ เอ่อ ปัจจุบันคือตอนนี้บุหรี่ตอนนี้เออ ยังเสพไม่หยุดเลยนะฮะ <laughs> โอเค ขอโทษนะฮะ อาจจะประจานเนาะ ต่อไปต่อครอบครัวทำให้ครอบครัวเริ่มยากจนขึ้นเรื่อยๆ หรือถ้าหรือถ้าไม่มีอาจจะโดนยึดสมบัติก็เหมือนตามหนังตามละครทั่วไปที่แบบว่าเหมือนจะมีคนนึงอ่ะที่เขาเสพยามากๆ แล้วเขามาตามหนี้ถึงบ้านอ่ะ อันนี้ปาล์มเคยเห็นนะ แต่ไม่รู้ว่าละครเรื่องอะไรปัจจุบันคือน่าจะจบไปแล้วแหละ ต่อไปต่อสังคมอาจจะโดนไปที่รังเกียจนะ หรือตัวประหลาด แต่บางคนอาจจะไปมองเป็นเรื่องปกติก็ได้ สำหรับปาก็สำหรับปามองนะ ก็คือเหมือนเหมือนปกติทั่วไปอ่ะ เพราะว่าทุกคนอ่ะมักที่ใช้สารเสพติดกันก็แบบว่ามักจะแบบ มีเหตุจำเป็นหรือเปล่า เพราะเครียดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ก็ก็มันปาก็ไม่รู้อะคือ อันนี้เท่าที่ปาล์มพอสังเกตมานะ ต่อไปอันที่สอง การค้ายาบ้ามีโทษทางกฎหมายยังไง นักเรียนคิดว่าบทลงโทษเหมาะสมหรือไม่เพราะเหตุใด อันนี้ มีโทษมาตราที่สิบห้านะฮะ จำคุก สามถึงยี่สิบ ปี สำหรับส่วนตัวผมอ่ะคิดว่าเหมาะสมแล้วนะ เพราะว่าจะได้เป็นบทเรียนว่าห้ามทำและหยุดสารเสพติดให้เร็วที่สุด แต่อาจมีบางคนหรือแนวคิดนะ ที่อาจจะมองว่าไม่เหมาะสม เพราะว่า เออเขาก็เหมือนเสพอาจจะแบบเป็นเหตุจำเป็นก็ได้ เพราะเท่าที่ปาล์มเห็นในดูหนังมาอะไรอย่างนี้ หรือเห็นตามชีวิตประจำวันที่ปาล์มเคยเห็นมาเนี่ย ส่วนใหญ่ที่เขาค้าขายกัน เพราะว่าเขายากจน เพราะว่าอยากจะมีเงินไปให้ลูกๆอะไรอย่างนี้ แบบหางานไม่ได้เขาก็เลยต้องมาทำอย่างนี้แหละ ต่อไปข้อที่สาม ผู้ที่ขายสารระเหยโดยไม่รู้ว่าตัวเองจะนำไปสู่โดยมีความผิดหรือไม่ อ่า ฟิน อะไร อะไรอย่างเงี้ย เออ ผู้สาสละสารระเหยก็จะ เออ มีนะ เพราะว่ามัน ก็มีความผิดนะ เพราะมันมีสารเคมีทำให้มึนงง เออ แล้วก็พอรับประทานก็จะมีสีตาแตะ โอเค ต่อไปเลยแล้วกัน ข้อที่สี่ การเสพสารวัตถุออกฤทธิ์และต่อจิตและประสาทจะส่งผลต่อตนเองและครอบครัวและสังคมยังไงบ้าง เพราะเหตุใด สำหรับส่วนตัวผมนะนี่อย่าด่าผมนะ <laughs> ก็ ต่อตนเองนั้นทำให้ตัวเองไม่มีสติและไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรลงไปนั่นเอง ต่อครอบครัว อาจจะถูกทำร้ายเพราะว่าตัวเราไม่มีสติอาจจะแบบ ไปทำร้ายเขาแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพราะไม่มีเงินไปให้ซื้อยาเสพติดที่เขาชอบก็แบบ เออเหมือนที่เหมือนคนบางคนนะขอสามสมว่าเอกันเอก็ติดยาเสพติดแล้วพอแม่พ่อของเอเขาอะก็อะไรนะไม่มีไม่มีเงินแล้วจะไปซื้อยาจะไปซื้อยาอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบว่าทำร้ายทุบตีทุบทีทุบทุบตีพ่อแม่จนไม่รู้ว่าพ่อแม่ตายไปยังอะไรอย่างงี้แล้วปรากฏว่าพอเขาได้สติมาปุ๊บเขาก็เหลือแค่ตัวคนเดียวแล้ว อันนี้เป็นอุทาหรณ์นะครับทุกคน ต่อไปต่อสังคมอาจจะโดนมองว่าเป็นขยะก็ได้เนาะหรืออาจจะโดนมองว่าแบบเป็นคนที่ อ่าอันนี้แล้วแต่คนคิดแล้วกันเพราะว่าปาล์มอ่ะก็ตอบได้เท่าที่ปาล์มมองว่าว่าแบบอาจจะมองว่าโดนเป็นขยะเนาะ ข้อที่ห้าข้อสุดท้ายของหน่วยที่ห้านะครับนักเรียนจะมีวิธีแนวทางทำให้ชุมชนปลอดจากสารเคมีได้สารเคมีอย่างไร คือสำหรับส่วนตัวผมหมอคิดว่ามันไม่ใช่ผู้ใหญ่กำนันบ้านที่จะสามารถทำอย่างนี้ได้แต่ว่าถ้าเกิดเราต้องตอบแล้วผมก็ต้องตอบอย่างนี้แหละก็คือมีห้ามมีการขายยาเสพติดแต่ถ้ามีเพราะมีเหตุผลจริงเราอาจจะให้แบบมีจุด safe zone ให้แบบว่ามีจุดโซนให้แบบว่าเขาขายกันตรงนี้นะอะไรอย่างนี้แบบโซนเขาอะ จะได้แบบว่าไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกันจะได้แบบว่าไม่ต้องไปเสพที่บ้านจะเอาเสพตรงนู้นเลยละกันเสพตรงนั้นเลยละกันอะไรอย่างนี้ก็จบแล้วนะครับกับคำถามหน่วยที่ห้าไปไปกันต่อหน่วยที่หกกับหน่วยที่เจ็ดกันเลย มาต่อกับหน่วยที่หกกันเลยนะครับ มาหน่วยที่หกปาล์มให้ตอบคำถามเรียบร้อยนะครับมาหน่วยที่หกคำถามข้อที่หนึ่งเขาถามว่ากระบวนการสร้างเสริมความปลอดภัยในชุมชน เป็นยังไง ก็คือสำหรับผมอาจจะตั้งกล้องวงจรปิดหรือบอดี้การ์ดประจำซอยหรือหมู่บ้านก็โดยเฉพาะยามบ้านเรานี่เองฮะต่อไปหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ เนี่ยบอลปาล์มก็จะมีนะมันจะมีรั้วเหล็กแล้วก็จะมีแบบเป็น เกลียวๆแหลมๆมาเออทำให้โจรอ่ะไม่สามารถเข้ามาได้หรือปาอาจจะตั้งที่ช็อตไฟฟ้าตรงนั้นก็ได้ <laughs> โหดไปเปล่าวะต่อไปข้อที่สองแนวคิดการใช้กระบวนการประชาสังคมสร้างเสริมความปลอดภัยในชุมชนเป็นยังไง ก็คือสำหรับผมก็คิดว่าน่าจะมีการประชุมหมู่บ้านเฝ้าระวังเหตุด่วนเหตุร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปกิจกรรมการ สร้างเสริมความปลอดภัยในชุมชนมีอะไรบ้าง คือผมต้องยกตัวอย่างมาห้ากิจกรรมเลยเหรอโอ้โหคือผมก็ยกตัวอย่างมั่วๆซั่วๆก็ขออภัยด้วยแล้วกันก็จะมีเกมหาของเพื่อฝึกในเรื่องของการหาแบบ หาของอะไรอย่างนี้เพื่อเราจะได้แบบว่าหาโจรได้ง่ายเนาะไม่เกี่ยวกับว่าต่อไปสามสองการติดตั้งกล้องวงจรปิดก็คือให้ฝึกเรื่องของการติดตั้งที่ จุดไหนที่แบบว่ามันจะเหมาะสุดต่อไปเกมสร้างกับดักก็ก็คือการแบบว่าเราจะสร้างความปลอดภัยในบ้านหรือในชุมชนก็คือเราจะสร้างกับดักเอาไว้เนาะแบบมีแทร็ปมีอะไรนะมีลูกเบสบอลตกมาที่หัวทำเหมือนเรื่องโดดเดี่ยวผู้น่ารักเนาะในหนังกี่ปีก็ไม่รู้เนาะ ต่อไปหายามหรือจ้างยามเนาะก็สำหรับผมก็มีแล้วเนาะต่อไป สื่อสารจุดห้าง่ายที่สุดเลยล่อมัน <laughs> ล่อมันเลย อ่าต่อไปอันที่สี่ หาหลักฐานหาเอ้ย การเตรียมตัวไปแจ้งความที่สถานีตำรวจปาล์มต้องทำยังไงบ้าง สำหรับผมคิดว่าต้องหาหลักฐานก่อนหาข้อเท็จจริงและการเรียบเรียงคำพูดมาและเดินทางไปฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ไม่มีหลักฐาน ไม่มีอะไรเลยตำรวจจะเชื่อเราไหม มันก็ตอบคำถามง่ายๆเลยคือไม่เชื่อ และคำถามข้อสุดท้ายการสร้างเสริมความปลอดภัยในชุมชนส่งผลต่อคนในชุมชนยังไง สำหรับผมคิดว่ามันทำให้ชุมชนเริ่มมีความปลอดภัย เริ่มมีความปลอดภัยนั่นเองฮะก็ปลอดภัยจากโจรจาก มิจฉาชีพทั้งหลายที่กำลังจะเข้ามารุมทำร้ายเนาะก็ฝากด้วยแล้วกันเนาะถ้าเกิดบ้านถ้าเกิดแถวบ้านใครแบบเป็นซอยเปลี่ยวๆก็ ระวังตัวกันด้วยนะก็ขอก็ จบกันแล้วนะฮะกับบทที่หกต่อไปไปที่บทที่เจ็ดกันเลยนะฮะ สู่คำถามหน่วยที่เจ็ดนะครับเรื่องความรุนแรงนั่นเองฮะ มาคำถามนี้มีทั้งหมดห้าคำถามอีกเช่นเคยนะฮะมาคำถามข้อที่หนึ่งมีอยู่ว่าปัญหาที่นักเรียนตีกัน มีสาเหตุสำคัญมาจากอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งก็คือผมตอบว่าการทะเลาะเพราะว่ามันเกิดจากการทะเลาะมีความคิดที่แตกต่างกันข้อขัดแย้งบางอย่างที่ทำให้เกิดการตีกันนั่นเอง คือแบบว่าคิดอย่างนึงแล้วก็อีกคนนึงก็คิดอย่างนึงสุดท้ายความคิดไม่เหมือนกันก็ตีกันสิฮะปุ้ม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 กันเข้าไปอะเพราะว่าที่ปาล์มเคยเห็นในหนังเรื่องนักเลงไว้เป้ขาสั้นเนาะที่ปาล์มเคยเห็น ต่อไป ข้อที่สองปัญหาความรุนแรงเกิดจากสถานการณ์จากสถานการณ์การเมืองส่งผลส่งผลกระทบต่อประเทศยังไง ทำไมมาคำถามเชิงเนี้ย ก็สำหรับผมตอบว่าทำให้เกิดแบ่งแยกแบ่งแบ่งแยก <laughs> แบ่งแยกออกเป็นสองฝ่ายนะครับก็คือก็คือฝ่ายที่อยากจะพัฒนาคือฝ่ายที่เขาอยากจะให้เพิ่มขึ้นไปอีกกับฝ่ายที่คิดว่าเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วเออ มันมีสองฝ่ายเนาะแต่ปาล์มก็ขออยู่ฝ่ายกลางเนาะก็ แต่ใครจะรู้ล่ะว่าปาล์มจะอยู่ฝ่ายไหนอ่าก็นี่แหละให้ทุกคนมาเดากันดูต่อไปข้อที่สามนะฮะนักเรียนมีแนวทางการป้องกันการใช้ความรุนแรงยังไงและเพราะเหตุใด ก็ผมก็ขอคิดว่าจะให้แบบว่าปรับความเข้าใจกันแล้วก็ขอโทษกันไปเลย ถ้าเกิดยิ่งตีกันไปตีกันกลับมันก็ตีอยู่งั้นแหละมันก็ มันก็ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวอ่ะมันก็ตีกันก็เหมือนก็ไม่ได้อะไรอ่ะ ต่อไปข้อที่สี่ ก็คือเมื่อนักเรียนถูกกระทำความรุนแรงเมื่อผมถูกกระทำความรุนแรงและโดนตีอะไรอย่างนี้นักเรียนจะไปขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานใด คือมันมีทั้งหมดหกสถานีที่เขาที่ปาล์มให้เลือก ก็คือหนึ่งศูนย์ประชาบดี สองศูนย์พิทักษ์สิทธิเด็ก สามมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อสตรีเพื่อเด็กและสตรี ข้อที่สี่ บ้านพักเด็กและครอบครัวกรุงเทพมหานคร อันที่ห้าศูนย์พิทักษ์สิทธิเด็กและครอบครัวกระทรวงศึกษาธิการ และอันสุดท้ายกระทรวงศึกษาพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ซึ่งถ้าเกิดปาล์มเลือกถ้าเกิดจริงๆนะมันสามารถเลือกได้ทั้งเลือกได้ทั้งหมดเลยนะ แต่ว่าที่ต้องเลือกแต่เขาบอกว่าสถานีตำรวจหรือที่บ้านของเราก็สามารถเป็นสถานีปลอดภัยได้ แต่ถ้าเกิดผมเลือก ก็ขอเป็นศูนย์ประชาบดีแล้วกันนะครับ และคำถามข้อสุดท้าย ถ้านักเรียนจะนักเรียนจะนำแนวทางการป้องกันความรุนแรงในครอบครัวมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไง คือความรุนแรงในครอบครัวก็คือเกิดขึ้นได้ บ่อยมาก ไม่ใช่ในครอบครัวผม แต่ว่ามันเกิดขึ้นกับคนข้างบ้านบ้างนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเยอะไปเยอะว่าไป คือผมจะขอใช้วิธีนี้ว่า เออ ให้พ่อแม่มาคุยกัน แล้วก็บอกไปแล้วบอกไปตรงๆเลย โดยห้ามใช้กำลัง ห้ามทุบตี ห้ามนู่นนี่นั่น เสร็จแล้วให้เข้าไปเยี่ยมในห้อง มันจะมีห้องนอนนะ ห้องนอนสองห้อง ปิดไว้ เอาโทรศัพท์ของเขาทั้งคู่มาด้วย แล้วก็ปิดเงียบเอาไว้ มาดูซิว่าถ้าเกิด พวกเขาไม่ทะเลาะ ดูซิว่ารอจนและห้ามออกจากในนั้นเลยนะ ห้ามออก และห้ามเล่นมือถือรอจนกว่าทั้งคู่จะมาคุยกันนั่นเองครับ นี่คือวิธีการที่ผมคิดว่าน่าจะทำให้พ่อแม่เขาแบบว่ากลับมาอยู่ดีเป็นสุขมาได้ เอาละ จบกันแล้วนะครับคำถามที่ห้า หก แล้วก็เจ็ด ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้นปาล์ม นาย Sedthavuth Chattra ม ห้าทับเจ็ด เลขที่หนึ่ง ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ
やりたいことばっかり。